ผลงานพูด โอ้ ประมาณเกือบเกือบสามโลเด้อพี่น้อง
ใส่หน้ากากพิษอันไหนจัง
บรรยากาศฮ้อนๆครับผม พาหัวหน้าใหญ่เพิ่นมาเล่นน้ำเมื่อนี่ มามุดน้ำหาปลานะครับผม แต่ว่าบ่ได้เอากล้องมาส่องใต้น้ำดอกพี่น้อง ทุนบ่หลายนะครับช่วง ก็เลยเอาลุ่นกันไปนะครับ บ่ได้ลุ่นให้ น้ำลงไปดิ ลุ่นอยุโคกกันละพี่น้องเอ้ย เอาลุยครับผม อึด
ว่าดีเด้อสาย หน้ากากว่าเป็นอันเก่า ตายละคนแบบนี้
ยิ่งยังเอา
ยิ่งเงียงปืนลั่น นะ มันปวดอยู่ไสวะ ถือกว่าไปจานเนี่ยวู้
เรียบร้อยครับผม โอ้โตแรกแหกมัน เออเดี๋ยวเอาใส่กัน แต้มสองครับผม ของเสีย
อืม ของมันไปตามน้ำแล้ว
กูตกไปลัดน้ำคุณเนี่ย
เออ ไข่ไข่เลย
เลือดนี่คือบ่มีวะ
อู้ยอย่าติงแห้งเด้อเขานะ
เออ
มันเตือนเจ้ามาอันอยู่ในตม
กูก็ซ่อมอยู่แต่หมองเก่าเนี่ย เอาเดี๋ยวกัน โอ้ยกู แต่เดี๋ยวยิงเอา
จัดอีกแล้วครับผม อู้แม่ไข่ล้วนเลย สุดยอดสุดยอด พูด ได้บ่เนาะมือคือบ่แข็งแรงแต่ว่า หยุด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 
เออ กูคือว่า
เออเดี๋ยวเพิ่นไล่มันตะเลิกพอดี
เออนี่เดี๋ยวว่าน้ำเขาจักเทียนี่ <laughs> เอาของเขาอยู่เสวะ
อ่าเรียบร้อยครับผม ผลการผลงานพูด โอ้ ประมาณเกือบเกือบสามโลเด้อพี่น้อง มีแต่ปลาบักแม่ใหญ่ๆเด้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเบิ่งพุ่นพุ่น
เดี๋ยวเสียวมาให้เบิ่ง
หนีไปแล้วป่ะ
นี่โชว์ปลา เอา
อืมสมัครน้ำแล้วทางคน
ออกบ่ไหว เอาซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ย นี่ผลการผลงาน สุดยอด
เออ
โอ้ ออกจากพก ว้า เจ๋งเจ๋ง ไม่ไทยเป็นแต่บักใหญ่ๆครับผม